รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงเวลาดีๆที่สมาชิกทุกคนในบ้านจะได้ร่วมฟังธรรมะกันอย่างพร้อมหน้า
ในวันนี้ค่ะ พระมหางามพลกิตติโสภโน แห่งวัดภาษีกรุงเทพ มีเรื่องทุกข์ของคนดีมาฝาก ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปสดับรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
วันนี้ตั้งใจว่า จะคุยกันหรือว่า แลกเปลี่ยนเรื่องทุกข์ของคนดีเนาะ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า ใครสงสัย ว่าไอ้คนดีมีความทุกข์ด้วยเหรอ น่าจะมีใช่ไหมไหนใครใครมีช่วยยกมือหน่อย โอ้เยี่ยมเลยแสดงว่ามาถูกที่ใช่ไหมโยมมาถูกที่และอาตมาก็มาถูกที่ด้วยใช่ไหม ครับอาตมาก็เป็นคนดีเหมือนกันเนาะแล้วก็มีความทุกข์ด้วยเหมือนกัน คนที่ไม่ทุกข์ เลยแม้แต่น้อย มีประเภทเดียวใช่ไหม คนอ้าพระอรหันต์เลย อ่าตราบใดเรายังมีกิเลสอยู่และเรายังเป็นคนดีนะก็มีทุกข์ คนดีก็มีทุกข์คนไม่ดีก็มีทุกข์แต่ทุกข์อาจจะต่างกันไปบ้าง ทีนี้ ทุกข์คนดีเป็นแบบไหนล่ะ เช่น ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่ไม่อยากจะพูด เห็นไหม ใครวานอะไรก็ได้ค่ะ ได้ค่ะแต่ในใจบอก อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ มันมีคำบางคำที่ในใจนะแบบ อีกแล้วเหรอ ใช้กันจังอะไรเงี้ย เห็นข้อความใน ติดหลังรถมีโยมคนหนึ่งติดไว้ เห็นเป็นลาวเห็นเป็นลาว ใช้เช้าใช้เย็นอะไรเงี้ย จริงไม่จำเป็นต้องเป็นลาวหรอกแค่เป็นคนดีที่ไม่กล้าปฏิเสธ ก็ใช้บ่อยๆใช่ไหม ยิ่งตอบแล้วว่าใช่ได้ครับได้ค่ะ ก็เลยต้องเป็นภาระ หรือบางทีก็ไม่กล้าแย้งกับคนอื่นตามๆเข้าไปเหมือนเหมือนคนอื่นกลมกลืนไป ก็คิดว่าจะ โอเคแต่สุดท้ายความเป็น ตัวเองหรือความโดดเด่นก็หายไปเป็นไหมโยม เนาะบางที เหมือนคนอื่นแต่ไม่โดดเด่นสุดท้ายได้รับการโปรโมทไหมโยม แต่งตัวเหมือนคนอื่น แล้วไงเหรอ พูดเหมือนคนอื่นทำเหมือนคนอื่นมันก็เป็นคนดีซึ่งแบบ ก็น่ารักนะแต่ไม่มีใครสนใจ มีโยมท่านหนึ่ง จะว่าน่าสงสารก็ได้เนาะ คือเขาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขา ทำงานแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไร เพื่อนเพื่อนหรือลูกลูกน้องเอ้ลูกน้องเนี่ยข้ามหัวไป เข้าใจนะโยมเนาะ ระดับนี้ผ่านโลกมาเยอะนะข้ามหัวไปเรื่อยไม่เอาละลาออก ลาออกไปทำอะไรตกงาน คือตอนนั้นอายุแค่สี่สิบห้าสิบนะก็กลับมาอยู่บ้านมาช่วยเมียเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ย มาเป็นพนักงานล้างจงล้างจานคนที่บ้านก็บ่น ลาออกทำไมก็ไม่รู้ แต่ในฝ้าของคนคนนั้นนะเขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้กับความอยุติธรรมตรงนั้น ทนไม่ได้ ซึ่งตรงข้ามอีกคนหนึ่งนะเป็นตำรวจ เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันคือรุ่นน้องบ้างเพื่อนบ้างข้ามหัวไปเรื่อย ระหว่างที่เครียดแค้นอยู่ตรงนั้นนะรู้สึกไม่พอใจกับความอยุติธรรมของที่ตรงนั้นนะ ไม่ใช่ทุกๆที่เนาะแต่ที่ที่เขาทำมันมันไม่โอเคสำหรับเขาเขาก็เรียนเนติบัณฑิต สุดท้ายก็สอบมาเป็นศาล ชีวิตเปลี่ยนไหมโยม เปลี่ยน เจอสถานการณ์เดียวกันนะคิดต่างกันนะทุกข์เหมือนกันนะแต่วิธีการจัดการทุกข์ แตกต่างกันวันนี้เราจะพูดเรื่องนี้แหละ ว่าเราเจอทุกข์เหมือนกันเราจะจัดการบริหารเรื่องนี้อย่างไร ขออนุญาตยกตัวอย่างเห็นภาพชัดแล้วกันเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโชคดีมากเลยลูกศิษย์มาทักมาใน Facebook พระอาจารย์คะหนูมีปัญหาเรื่องนี้นะ แต่มาก็ขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วนะก็มี สามสี่ เรื่องที่จะมาเล่าให้โยมฟังแล้วก็จะถามโยมว่าถ้าเป็นโยม โยมจะทำยังไง ญาติที่มีคุณเราเนี่ยนะของของผู้หญิงคนนี้ ป่วยเนาะโดยการเจ็บหลังอะไรเงี้ยไปหาหมอรักษายังไม่หายดีเลย เขาเลยบอกอันเนี้ยยาหม่องนี่แหละดีคนแถวบ้านรักษาแล้วหาย ก็เลยเอาไปให้แต่ในยาหม่องมีส่วนผสมของ อ่ากัญชง เขาก็ไปหาหมอด้วยนะก็ใช้ยาหม่องตรงนี้ด้วย หาย หายเสร็จแล้วเป็นไง อาจจะติดไม่ติดไม่แน่ใจแต่ที่แน่คือลูกสาวของอีกฝ่ายมาด่าโยม ทำไมไม่บอกฉันนี่มันยาเสพติดอะไรอย่างนั้นอย่างเนี้ย ก็แบบ ตอนที่รับสายเนี่ยตอนตอนที่เห็นข้อความรับสายมันเป็นช่วงที่แกอยู่กับคนหลายๆคนอยู่บนรถไม่กล้าเถียงไม่กล้าด่าไม่กล้าว่าอะไรก็อึดอัดด้วยความเป็นคน ดี ตกเย็นมาคิดได้ว่ามันไม่ถูกต้องฉันหวังดีฉันช่วยเหลือและฉันไม่ได้ขออนุญาตคุณเพราะว่าพ่อคุณก็มีสติสัมปชัญญะดีนี่อะไรเงี้ยก็หงุดหงิดจัดการไม่ได้ ก็มาคุยกับอาตมา พระอาจารย์ขอปรึกษาเรื่องนี้หน่อยไม่รู้จะจัดการยังไงดี แบบที่สองนะคนที่สองนะครับ คนนี้ก็ ถึงวันเกิด แฟนไม่โทรมาอวยพรไม่มีของมาให้ ปกติให้นะพระอาจารย์ คืออาตมาเห็นเขาโพสต์ใน Facebook เนาะก็ไปเป็นไร เล่าให้ฟังหน่อยเขาก็เล่าให้ฟัง ทุกวันเกิดจะมีของขวัญมีทักทายนู่นนี่นั่นไปกินเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ แต่ปีนี้ไม่เลยพระอาจารย์เนี่ยหนูจะเลิกมันอยู่แล้วดราม่ามาทันทีเลยโยม เล่าถึงเรื่องไม่ดีนู่นนี่นั่นนะแต่มาบอกแล้วทำไมไม่เลิกอ่ะพระอาจารย์ก็ดูหน้าหนูก่อน หน้าอย่างหนูจะหาได้ไหม แต่ว่าก็ไปดูภาพโปรไฟล์เออเข้าใจ ก็คือก็พูดให้เขาปล่อยวางอะไรบางอย่างเนาะเขาพูดไปทีนี้ วันรุ่งขึ้นทักไปเป็นไงโยม เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรแล้วค่ะเอ้าทำไม มันบอกว่าเมื่อวานเมา มันดื่มเหล้าแล้วเมาหลับไปเลยไม่ได้โทรมาไอ้ดราม่าทั้งหลายที่ว่าที่ไม่พอใจที่โกรธเนี่ยหายเลย เห็นไหมโยม พอมันไม่มีพอใจปุ๊บเหตุผลมาเต็มเลยเพราะนั้นเหตุผลส่วนใหญ่มันมาจาก อารมณ์ นะฮะ ใช่คิดเรื่องไม่ดีก็มาหมดเลย เคสที่สามอันนี้นี่เป็นเรื่องหนักเลยนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งไป ขายตัวแล้วกันนะที่ญี่ปุ่นอันนี้อาตมาขออนุญาตเขาแล้ว แล้วเขาก็ส่งเงินมาที่บ้าน แล้ว แม่ก็ผลาญเงิน น้องก็ช่วยผลาญด้วย ผลาญไม่พอติดการพนันอีก ติดหนี้อีก คือคือเงินที่ ให้มาก็ไม่พอใช้ละ แถมยังมีหนี้ให้อีก พอลูกสาวกลับมาอยู่เมืองไทยก็ต้องแต่ว่าดีหน่อยเอาพาผู้ชายญี่ปุ่นมาด้วย ก็เลยแบบต้องใช้หนี้ต่างๆมากมายสุดท้ายทะเลาะกันระหว่าง สามีใหม่ซึ่งเป็นสามีซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นกับแม่ทะเลาะกัน สามีก็ถามว่า เธอจะเลือกใคร เขาเลือกแม่ สามีก็หนีกลับไปญี่ปุ่น นะ ฟังดีนะคนดีคนนี้เลือกแม่ ไม่เลือกสาไม่เลือกสามี แต่พอสามีกลับไปแล้วแหล่งเงินไม่มีไง แม่ก็ด่า ทำไมโง่แบบนี้ นะถ้าเขาฉลาดก็อาจจะเอาแม่ออกเนาะ <laughs> แต่เขารักแม่ สุดท้าย ก็ทุกข์ใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับกลายเป็นจิ้งจกติดเตียงเดือนกว่าๆโยม หนูผิดตรงไหน หนูไม่ดีตรงไหน ทำไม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  ทำไมต้องเป็นฉัน ฮัลโหล ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันดีขนาดนี้ รู้สึกแบบนั้นไหมโยม โลกมันช่างอยุติธรรมคนในชีวิตเราช่างไม่เข้าใจเราเหลือเกิน มีแม่คนหนึ่งลูกติดเกมเล่นเกมสอนก็แล้วสั่งก็แล้วด่าก็แล้ว ก็เล่นเกมไม่เลิก หวังดีไหมหวังดี ทำยังไงยังไงก็ไม่เลิกสักที เป็นทุกข์อยากให้ลูกได้ดี ถ้าไม่อยากให้ลูกได้ดีไปไงก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมจะเล่นเกมก็แล้วแต่เลย ถ้าเป็นโยมโยมทำยังไงโยม ลูกโยมอาจจะไม่ติดเกมเนาะ แต่อาจจะติดอย่างอื่นนะ ที่หนักกว่าเกม พนันออนไลน์อย่างเงี้ย ติดหญิงติดชายอย่างเงี้ย ใช่ไหม เราก็จะทุกข์ สอนกันแล้วสั่งกันแล้วด่าก็แล้ว ไล่ออกจากบ้านก็แล้ว ตัดจากกองมรดกก็แล้ว หรือบางทีมันอาจจะไล่เราออกจากบ้าน <laughs> แทนเงี้ยโอเคก็อยู่ตรงนั้นนะ อีกท่านหนึ่ง คุณครูท่านนี้เป็นครูนาฏศิลป์ เขาก็จะพาเด็กๆไปรำไปฟ้อนไปอะไรเงี้ยสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเวลามีงานโรงเรียนเขาก็ ดูแลเด็กๆได้อย่างดี แต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือคำชมพระอาจารย์เนี่ยหนูอยู่มาตั้งหลายปีผอ.ไม่เคยชมหนูเลย ช่างสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้โล่ได้นู่นได้นี่ ไม่เคยเลยพระอาจารย์ เขาทำดีไหมโยม แต่อะไรทำให้เขาทุกข์ล่ะ น้อยใจเยี่ยมเลย ที่เล่ามาทั้งหมดโยมสังเกตไหมว่ามีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันของคนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ให้ยาหม่อง คนที่รอแฟนโทรมา ลูกที่เอาเงินให้แม่ด้วยความกตัญญู หรือแม่ที่อยากให้ลูกเลิก เล่นเกม หรือครูนักศิลป์มีอะไรที่เหมือนกันโยม มีความหวัง ผิดหวังทำดีไม่ได้ดี มันเป็นหญ้าป่าคอกที่แบบหลายๆรู้หลายคนรู้อยู่แล้วเนาะ คือถามว่าคนเหล่านี้รู้ไหม ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นเขาก็น่าจะรู้นะ แต่เผอิญมาโดนกับตัวเอง ใช่ไหม พอเจอตัวเองปุ๊บบางทีมัน มองไม่ออกเรื่องตัวเองแบบ อะไรเนี่ยทำไมต้องเป็นฉันด้วย มันควรเป็นแบบนี้สิผอ.ฉลาดแล้วนะ โตแล้วนะรู้โลกมาเยอะคือแบบสารพัดอย่างอ่ะ คือเราจะมีเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ด้วยความเป็นอัตตาด้วยความคาดหวัง บ่อยครั้งด้วยความคาดหวังของเราด้วยความต้องการของเราเนี่ยทำให้เราทุกข์ ยกตัวอย่างกรณีของ ลูกศิษย์เนาะ เขาบอกเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจหนู หนูหวังดีหนูผิดด้วยเหรอ ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ อีกฝ่ายเพียงแค่ตำหนิว่าไม่บอกฉันล่ะ วันหลังบอกฉันด้วยนะ แต่ไม่ได้ตำหนิสิ่งที่เขาทำ และสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ต้องการก็คือให้ลูกเข้าใจ ตัวเขา แล้วบางได้ถามว่าแล้วคุณเข้าใจอีกฝ่ายไหม อืม ไม่แน่นะเขาอาจจะโดน คุณหมอตำหนิมาก็ได้ อืม คือหลายเรื่องเราไม่ได้รู้อีกฟากหนึ่ง เราหวังให้อีกฝ่ายเข้าใจเราเราคาดหวังอีกฝ่ายเห็นใจเราหรือเชื่อถือเรายอมรับเรา ในฐานะที่เราหวังดีในฐานะที่เราทำในสิ่งที่ดีงาม แต่สถานการณ์เป็นแบบนั้นไม่โยม บ่อยครั้งไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหม บ่อยครั้งมัน มันพลิกอะคนอื่นไม่ได้คิดเหมือนที่เราคิด แต่เราก็คิดว่ามันต้องคิดได้สิเขาต้องเข้าใจเราสิเราพูดแล้วนะ พูดหลายหนแล้วอย่างเงี้ย อาตมากำลังสอนหนังสืออยู่อาตมาเป็นพระที่สอนหนังสือเด็กๆด้วยจัดปฏิบัติธรรมที่วัดด้วย แล้วกำลังสอนสอนอยู่เนี่ยเด็กมีคนหนึ่งมัน พรวดออกมาพูดอะไรบางอย่างไม่เข้าท่าแล้วอาตมาก็ตำหนิไป เพื่อนข้างๆครับ ปรับเขาให้ แล้วเด็กที่โดนเบิร์ดกะโหลกเนี่ยก็ร้องไห้ แล้วเป็นไงโยมเพื่อนทั้งห้องก็ด่าหรือตำหนิเอคนที่ตบเพื่อนอ่ะไปตบเขาทำไม ผมก็บอกว่าให้มันตั้งใจฟังหน่อยครับ อ้าว แล้วเธอบอกเขาก่อนตบหรือตบเขาก่อนบอก คือคือถ้าอาตมาไม่ถามเนี่ยมันก็จะไม่บอกถูกไหมมันตบไปเลย แต่เพื่อนร้องไห้เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนอื่นก็ตำหนิคนตบแต่มาบอกว่า อย่าไปตำหนิเขาเลยเพราะไอ้คนที่ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เพราะโดนตบ เอ้า แล้วโดนไห้ร้องไห้เพราะอะไรโยม ประเด็นคืออาตมาก็ถามเขาว่า เฮ้ย ตอนที่โดนตบนึกถึงอะไร นึกถึงตอนปหนึ่งทำอะไรแม่ตบหน้าผมเธอทำอะไรผิดจำไม่ได้ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับโดนตบหัวนึกไหมโยม แต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่เขายังจำได้ฝังใจแล้วมันเจ็บปวด สิ่งที่อาตมารู้คือมันตบพอสมควรแบบที่หยอกกันเล่นอ่ะเด็กมันก็หยอกกันแรงใช่ไหมปุ๊บเนี่ย คือปกติตบแบบเนี้ยไม่น่าจะถึงขั้นร้องไห้นี่คืออาตมามองอย่างนั้นแต่แน่ๆมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาคิดอ่ะ แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมา ก็เลยถามเขา เมื่อถามเขาจึงได้ยินความจริงว่าจริงๆไม่ได้ทุกข์เพราะโดนตบ แต่ทุกข์เพราะมีบางอย่างค้างคาใจเขา มันยังติดอยู่ตรงนั้นนะโยม คนบางคนไม่ได้รับการยอมรับกับคนที่บ้านพยายามเหลือเกินที่จะได้เป็นที่ยอมรับที่ทำงานแต่เผอิญที่ทำงานก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนที่เคยเจอ เป็นไงโยม ทุกข์แล้วไหม ที่บ้านก็มีใครรักที่บริษัทก็มีใครโปรโมท ฮ่าเครียดลาออกดีไหม ลาออกก็ไม่มีกินอีก <laughs> ที่ว่าโดนด่าโดนที่บ้านด่าอีกอันนี้เป็นต้น ก็ กลายเป็นความอึดอัด แต่ก็อย่างว่าล่ะถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มเห็นความจริงว่าเราไม่สามารถอยู่กับความคาดหวังได้นะ แยกให้ออกแล้วว่าระหว่างที่เราคาดหวังกับความจริง มันคนละ ส่วนกันมันคือคนละโลกกัน บ่อยครั้งเราอยู่กับโลกแห่งความคิดอะโยม บ่อยครั้งเราอยู่กับโลกแห่งความคิดมากกว่าโลกแห่งความจริงแล้วเราอยากให้โลกแห่งความจริงเป็นเหมือนโลกแห่งความ คิด แต่เราแยกแยะให้ออกว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้นะชีวิต หรือโลกเนี่ย มันไม่ได้เป็น อย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังเสมอไป แยกให้ออกว่าเราความต้องการเราไม่จำเป็นต้อง ตอบโจทย์ถูกตอบโจทย์เสมอไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เราความต้องการความอยากของเราเป็นที่ตั้งเมื่อนั้นเราทุกข์ สาเหตุความทุกข์หลักๆก็คือ ใช่ ไม่ปล่อยวางความ คาดหวังคือความหวังไม่ถูกเติมเต็ม การสื่อสารไม่ไม่ได้รับการยอมรับยังส่งไปไม่ถึง หรือการยึดติดอะไรบางอย่าง หรือบ่อยครั้งเรา ก็ไม่รู้ในบางเรื่องที่เป็นเบื้องหลังของมัน และที่สำคัญคือด้วยความ เคยชิน ชินกับความคิดติดกับโลกความคิดแล้วก็ปล่อยไม่หลุด ทีนี้โยมอยากจะฟังเคสที่เล่าให้ฟังนี่ไหมว่ามันจะจบยังไง อ่ะฮัลโหลหรือไม่หรือไม่ต้องปล่อยวางได้แล้ว ถ้าถ้าไม่เฉลยนี่ปล่อยวางได้ไหม ไม่ได้นะขอบคุณมากเลย โอเค ก็เลยพาให้ลูกศิษย์ได้เห็นว่าอ๋อแต่ละคนเขาก็มีทุกข์ของเขาแหละเขาก็อยากให้ อีกฝ่ายเข้าใจอย่างเย็นยาหมองใช่ไหม ฝ่ายนู้นก็อยากให้ ลูกศิษย์อาตมาเข้าใจลูกศิษย์อาตมาก็อยากให้อีกฝ่ายเข้าใจ แล้วความจริงก็คือเขาก็ไม่เข้าใจเราอ่ะ และสิ่งที่คุณทำมันก็ดีอยู่แล้ว มันคนละส่วนกัน ที่เขาตำหนิตำหนิช่วงนี้ ไม่ใช่ในอดีตอดีตคุณทำดีคุณตัดสินใจเจตนาคุณถูกต้องแล้วไม่ต้องท้อถอยกับสิ่งตรงนี้ อันนี้แค่เข้าใจอีกฝ่ายแล้วตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองทำความดีแล้วมันก็จบไปแล้ว ส่วนเรื่องแฟนนี่เขาปล่อยวางได้นะโยมเนาะแต่ครั้งหน้าไม่แน่นะปีหน้าอาจจะ มีได้คุยกันอีกเลย ในกรณีของ ลูกสาว ที่คนเนี้ยฮะ จะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาพยายามฆ่าตัวตายถึง ห้าครั้งนะครับ แต่ยังไม่ตาย มีคนช่วยไว้ซะก่อน คุยกับเขาเนี่ยแต่มาไม่ได้สอนเลยนะ ชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีจำได้วันที่สองเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ โยม โยมเห็นเด็กคนนั้นไหมอายุสิบเก้าปี อาตมาพูดอย่างนี้นะ เขาอดทนนะ ค่ะ โยมเห็นเด็กคนนั้นไหมที่เขากตัญญู ค่ะ เขาประหยัด ค่ะ เขาหวังดีต่อพ่อแม่ต่อต่อแม่ต่อน้องค่ะ เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เขาไม่ได้แย่เลยนะ แต่ที่เรารู้สึกว่าแย่เพราะเราเอามุมมองของคนอายุสามสิบห้าไปมองผู้หญิงคนนั้นนะ ค่ะ พระอาจารย์คะหนูง่วงนอนแล้วค่ะ พูดไม่กี่ประโยคง่วงนอนละหลังจากนอนไม่ได้ช่วงเออเดือนกว่าๆนอน พอเย็นนะอาตมาก็เย็นอีกวันหนึ่งก็โทรไปถาม พระอาจารย์คะเมื่อเช้าหนูทานข้าวได้แล้ว เขามีชีวิตรอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้โยม ปลายปีหกสิบโทรมาหาอาตมาพระอาจารย์คะ หนูอยากไปเที่ยวพัทยาค่ะ เขาอยู่พะเยา นึกว่าจะมายืมตังค์โยม <laughs> ใจอาตมาเริ่มไปทุกข์ละ <laughs> ยืมตังค์หรือเปล่านะ แล้วมีตังค์ไหมมีค่ะ แล้วทำไมไม่ไป ก็หนูยังเป็นซึมเศร้าอยู่นะคะ มันเกี่ยวไหมซึมเศร้าไปเที่ยวได้ไหมได้ค่ะ ก็ไปสิ อาตมาพูดสั้นๆกันเนี่ยแล้วเขาก็ไปแล้วก็ถ่ายรูปลงใน Facebook อาตมาก็ดีใจกับเขาเขาก็มีชีวิตรอดจนถึงปัจจุบันเนี้ย
คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาของการฝึกภาษาอังกฤษฟุตฟิตโฟไฟกับน้องเป็นหนึ่งในช่วงนี้
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดที่น่าสนใจมาให้ลองฟุตฟิตฟอร์ไฟกันสักหน่อยนะคะ เริ่มจากคำว่า ความคิดเชิงบวกเพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้ One small positive thought can change your whole day. One small positive thought can change your whole day. ปัญหาคือโอกาสสำหรับคุณที่จะทำมันให้ดีที่สุด A problem is a chance for you to do your best. A problem is a chance for you to do your best. การเปลี่ยนแปลงไม่เคยง่าย แต่เป็นไปได้เสมอ Change is never easy, but always possible. Change is never easy, but always possible. ความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ช่วยเพิ่มผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ A little progress each day adds up to big results. A little progress each day adds up to big results. ยิ่งเจออุปสรรคมากเท่าไหร่ เรายิ่งเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น Difficulties increase the nearer we approach the goal. Difficulties increase the nearer we approach the goal. เวลาเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวช้า แต่มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว Time moves slowly, but passes quickly. Time moves slowly, but passes quickly. เราอาจจะพบกับความพ่ายแพ้มามากมาย แต่เราจะต้องไม่ยอมแพ้ We may encounter many defeats, but we must not be defeated. We may encounter many defeats, but we must not be defeated.
เมื่อทุกอย่างมันผิดไปหมด ก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเท่านั้นเอง When nothing goes right, go left. When nothing goes right, go left. หากสมาชิกท่านใดมีศัพท์ธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ ก็แบ่งปันกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเรายังคงมีสารธรรมนำสุขมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อ ห้ามพลาดนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งนะคุณแม่ปรางและต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ